สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ
ไดสกิ plus น้องสาวค่ะ
แต่งงานแล้วครับ
ค่ะ
และนี่ก็คือการรีวิวงานแต่งงาน ตัวเอง
เจ้าบ่าวเป็นหนุ่มเชียงใหม่ เจ้าสาวเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด แล้วไปเจอกันที่ไหนยังไงคะ
รู้จักกันครั้งแรกเนี่ยก็คือเริ่มจากงานค่ะ ตอนนั้นเกณฑ์ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นเนอะแล้วก็มีโปรเจกต์ของ ดิสนีย์ซีไปถ่ายโปรโมทโตเกียวดิสนีย์ซีเนอะก็เลยแบบว่าได้ contact พี่เอกมา
それまで一人の物が
วันนี้ไม่เปลี่ยนเลนเหรอ
ก็เขาเน้นเก็บวิวเก็บอะไรก็ยังไม่เปลี่ยน
ทำไงฮะการจองที่ของเรา เราจะไม่ให้คนมาจองนะ
มาเร็วจองที่ให้อยู่
<laughs> นี่คือการจองที่ ดู step การย่างกันเป็นมืออาชีพของเขา
นี่สวยงาม
เขาคือคนที่บอกว่าเคยอยู่ในครัวมาก่อน
ค่ะ
เมนูร้านนี้อะไรเด็ดที่สุดฮะ
ตอนนั้นเหรอชอบแอบกิน <laughs> อ้าวความลับแตกแล้ว
อ้าว
คือจริงๆอ่ะเขาจะให้พนักงานอ่ะกินเนื้อในปริมาณกี่กรัมไม่รู้อ่ะแบบให้ชั่งใช่ไหมแล้วกิน
ช่างขนาดนั้นเลย
แล้วเราก็จะ เติมเข้าไปเรื่อยๆแอบ เล่นด้วยกัน ขาไม่ถึง
เก็บคันเร่งเลยลูก เด็กน้อยเด็กน้อย
突然君が現れ。
นั่นคืออะไรอ่ะ
เอาไว้เขียนคำอวยพร นี่ตามสีนะ เราจะอวยพรเจ้าบ่าว้เจ้าสาวยังไง
โอ ทำไมเราไม่ให้เขาเขียนลงสมุดอะไรเหมือนชาวบ้านเขาทั่วไป
ไม่เอามันใหญ่ เล่มมันใหญ่
มันใหญ่ไป
เออ เราจะเอาแค่นี้แหละเล็กๆ
โอ
แล้วเราก็เก็บไว้เหมือนเดิม
้
น่ารักไหมอันนี้ซื้อจากฟุกุโอกะ
น่ารักมากรู้จักคุกคุกอะเหรอ
ใช่ เอามาตกแต่งโต๊ะ
นี่คือโครงของเรา
ใบสีใช่ใช่ใบสีสวยสวย
โอ้ อันนี้เมื่อไหร่เขาจะมาเก็บมัน นี่คือขอ
ของเก่า
งแต่งงานของเก่านะเขายังไม่เก็บ
เปิดตัวบ่าวสาวแล้วเราเดินจากข้างหลังมานี่อย่างนี้
เดินทางนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อก็ต้องแหวกแหละ
เราก็ต้องแบบว่าเหมือนแบบ หลบหลบซ่อนๆมา แล้วก็มาโผล่ตรงนี้
อ้าวเหรอ
เราเห็นแล้ว
ปกติเคยมาแต่มาเล่นดนตรีมาเป็นพิธีกรงานเขานี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเบื้องหลังว่าแบบแต่ละคนเขาเหนื่อยกันแค่ไหนกว่าจะจัดงานแต่ละงานออกมาได้นะซึ่งที่นี่ก็จะยุงดุเล็กน้อยนะเลือดเต็มเลยตอนนี้เลือดสาดเพราะว่าเราอยู่ในป่านะฮะ อยู่ในป่าแต่จริงๆแล้วก็คือ อำเภอเมืองเชียงใหม่นะเนี่ยนี่ก็คือห่วงทะลุมิตินะใครมางานเราจะแบบ แล้วก็
ขออย่าร้อนอย่าอบอ้าว สาธุสาธุ
เอง นี่คือวันงานแล้วนะฮะตอนนี้เวลาประมาณ ตีสี่ กว่าๆก็ออกมาที่สถานที่ตอนนี้เขาจัดเกือบเสร็จแล้วแต่ว่าเราก็มาแบบเก็บรายละเอียดทำอะไรเล็กๆน้อยๆ รูปนี้ขอบอกว่าถ่ายเองหมดเลยนะถ่ายเองที่บ้านด้วย ตอนนี้เขาไปแต่งหน้ากันอยู่ ส่วนผมไม่ต้องแต่งก็ได้ รออยู่แล้วเอาจริงแป๊บเดียวสว่างแล้วเข้ามาก็จะเจอกับสิ่งนี้ ซุ้มที่อยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้มันดูดีเหมือนกันเนาะโต๊ะลงทะเบียนนะฮะ ถามว่าป้ายออกแบบยังไงแคนวานะ วาด ผมอาจจะผอมกว่าตัวจริงเล็กน้อย มีแมว2ตัวด้วยแล้วก็ตุ๊กตาครอบครัวนี่คือซื้อมาจากที่ฟุกุโอกะนี่คือการเขียนคำอวยพรนะ เรามีการแบบแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยคือเราจะไม่ใช้แบบเขียนลงในสมุดเป็นเล่มๆนะฮะแต่ว่า จะเขียนใส่กระดาษสีแบบนี้แล้วก็แขวนกับต้นไผ่ ซึ่งเขายังไม่ได้เอามาใช่ไหม ก็ออกแนวแบบธนาบตะอะไรเงี้ยนะรูปอันนี้คือมาติดกันเอง ถ่ายกันเองแม้แต่รูปที่แบบอยู่ในสตูแบบนี้ก็คือถ่ายเองนะ เพราะว่าอยากเอาแมวมาถ่ายด้วยก็เลยต้องถ่ายเองเอาจริงชอบรูปนี้ที่สุดอะแม้มันจะดูแบบองค์ประกอบภาพอาจจะแปลกๆหน่อยแต่ว่า แมวเราตลกอะ หน้าเราช่างมันแมวเราตลกเป็นพอตื่นเต้นไหมอารมณ์จริงตอนนี้คือง่วง ถึงเราจะจ้างออแกไนซ์อะไรแต่ว่ามันก็อดทำเองไม่ได้ใช่ไหมจริงเคยคิดภาพในหัวไว้ว่าเราจะแบบเล่นดนตรีเองเป็นพิธีกรเองถ่ายรูปเองแม่งเลยแต่ว่าทำเองพร้อมกันไม่ได้อะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถแยกร่างได้เคยมีงานที่ผมเป็นทั้งนักดนตรีแล้วก็พิธีกรในงานเดียวมาแล้วก็วุ่นวายอยู่หรือว่าเป็นทั้งช่างภาพและนักดนตรี ก็จะวุ่นวายหน่อยไม่ต้องทำเองทุกอย่างก็ได้นี่ก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้เพลงเราก็นอกจากเพลงญี่ปุ่นก็คือเพลงตัวเองนะคนเริ่มมาละ คนเริ่มมาพร้อมกับแสงพอดีแสงเข้าหน้าเราพอดีเลย
ไปเองเหรอคะ
ถ่ายเองเลย
พี่เอกมันไม่ธรรมชาติเลยค่ะ นี่ไงคุณเกณฑ์จะถ่ายแล้วเดี๋ยวฉันจะพิมพ์ให้ แม่เพื่อนเจ้าสาวมารอละ
พิธีกรงานผม
สวัสดีค่ะ ภาษาเหนือเต็มไปหมดเลยอ่ะงงเหมือนกันตะกี้นี่ในห้องเขาก็พูดกันไปแต่ภาษาเหนือ ก็เลยถามว่าแบบพี่คนเหนือกันหมดเลยเหรอคะพวกช่างแต่งหน้าใช่พี่น่านพี่แพร่พี่ลำพูน
อ๋อ คนละที่เลยสำเนียงคนละอย่างกันเลย
<laughs> เหมือนอยู่อีกโลกเลยค่ะ สู้ๆเจ้า
ครับผม
โอ้เฮ้ยโยพี่เอกเราไป
ใช่
โดนนมอ่ะเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวบอกไม่รู้สึก
คุยกันเผลอๆหน่อยค่ะ คุยกันเบาๆ
นี่เป็นยังไงบ้างเงินดิจิตอล10,000จะได้หรือเปล่า
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
อุ้ยโต๊ะนี้คนละสีเลยอะ
ใครลงเป็นนี้เหรอ โอ้โหเก่งมากเลย ภาษาญี่ปุ่นเก่งมากมาก ชัดมากเลยมากกว่าภาษาไทยเก่งกว่า จริง เก่งมากเลย
ก็เอ๊ะ
ก็เห็นรูปนี้ไม่ได้เลย
โลกใบหนึ่งของฉัน ยังคงเหมือนทุกๆวัน เหมือนว่ามันไม่เคยที่จะเปลี่ยน จากตรงนี้ ยังเป็นไปแบบเดิมทุกๆที โลกใบเดิมที่คุ้นตาอาจมีใครที่เข้ามาหา แต่โลกของฉันก็ยังไม่เคยเปลี่ยน จากวันนั้น ยังวนรอบตัวเองอยู่ทุกๆวัน จนวันนี้ที่ฉันได้มาพบ
แล้วก็ถือไว้นี่
ถือไว้หนักอยู่
ถือไป
ขอบคุณค่ะ
ไหวไหม
ไหว เค้กน่ากินมาก
อันเชิญเค้กจะเละไม่เละก็อยู่ที่คนนี้นะฮะ
ช่วยถือข้างบนหน่อย
เฮ้ย
เค้กไว้ไหน ใส่ในโดนัทดีไหมมันจะมีอีกชั้น
อะไรอะ
ง่วง
ง่วง มาตรงเวลาทุกคนนะคะยินดีกับทั้งสามด้วยนะคะ เพลงในงานแต่งเพอมาก
เออใช่เพลงเพอมาก
นึกว่าเกณฑ์ร้อง cover ด้วย
น่าจะให้เจ้าสาวร้องด้วยกันไม่ได้หรอ
เสียงเพี้ยนเลยนะ
ก็อย่างน้อยพี่เอก auto-tune ให้
เชื่อว่าเจ้าบ่าวมีฝีมือ
มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
มีแมวเต็มประเทศ
ขอให้มีความสุขมาก ๆ ค่ะ ใช่ ขอให้เป็นหลานคนแรกในกลุ่ม
เฮ้ยโอ้จริงด้วย
รอเล่นกับหลานอยู่
เออเราเล่นกับลูกเพื่อน
จะบินมาเยี่ยมหลานนะ ขอให้พากันกินบุฟเฟ่ต์ไปจนแก่เฒ่า
จะเป็นลมแล้วครับ
จะเป็นลมแล้วจริงๆ เหนื่อยแล้ว
สัมผัสหน้าหนาวเชียงใหม่
ไม่หนาวเลยค่ะ
แต่ก็ยังดีที่ฝนไม่ตก
ใช่ครับ
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกหรอก
ไหนมองกล้องหน่อย เราง่ายใส่กล้องเหรอเล่นกล้องเหรอ เล่นกล้องเหรอ
จนวันนี้ที่ฉันได้มาพบหา เธอทำให้โลกของฉันนั้นเปลี่ยนไป เธอสร้างโลกนั้น และกลายเป็นโลกของฉันอีกทั้งใบ เพราะเธอนั้นคือโลกทั้งใบของฉันในวันนี้เธอสร้างโลกเดิมของฉันให้สดใสเมื่อพบเธอ ก็เข้าใจ ว่าเธอคือโลกของฉันจากนี้ไป รอยยิ้ม
อันนี้เราเดินตามเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
เย้ ไม่ไหวแล้วค่ะสภาพ มันยังเป็นกระจกอยู่ตรงนี้นะ
เออว่ะต้องแกะ
มันต้องแกะ
นี่ครับเราจะมาดูความ วิกฤตของบ่าวสาว
จะซ้ำหน้าส่วนต้องแกะ และแกะต้องแบบขนไปอย่างเบาๆไม่งั้นถ้าจิ๊กซอว์แตกสลายหมดนี่คือ
เราจะก็เปลี่ยนเป็นพิธีแบบช่วยกันต่อจิ๊กซอว์แทน นี่ครับ นี่ครับนี่คือ spoil นะฮะ
spoil ซึ่งเราจะมีกล่องแหวน ซึ่งข้างในกล่องแหวนนะมันคือจิ๊กซอว์
โอ้ spoil รู้กันหมดแล้วนะฮะ
spoil
ไหนเราก็ต้องยกไปให้
ห้ามคว่ำ
อันนี้ดีกว่าเนาะเราไม่ถือนะคะณจุดนี้
ตอนนี้เราต้องไปซ่อนตัวแล้วก็เดินมาเปิดตัวอย่างเท่ไม่รู้จะเปิดตัวทำไมเพราะทุกคนก็เห็นเราหมดแล้ว
ถูกต้อง
ใกล้ๆก็ไม่เดินด้วยต้องไปเดินไกลๆด้วยนะ
ใช่ เหนื่อย
เราก็ต้องซ่อนตัวในถุงดำเนี่ย
ใช่แล้วเราก็จะมีช่วงทอกันนะคะก็
ดูช้าๆ
คุณเอกและคุณเกณฑ์นะคะ โอกินาชูโอไอคุดาไซนะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทั้งสองท่านเลยค่ะ สวัสดีเจ้า หนุ่มเชียงใหม่และสาวกรุงเทพนะคะ เจ้าบ่าวเป็นหนุ่มเชียงใหม่ เจ้าสาวเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด แล้วไปเจอกันที่ไหนยังไงคะ
รู้จักกันครั้งแรกเนี่ยก็คือเริ่มจากงานค่ะ ตอนนั้นเกณฑ์ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นเนอะแล้วก็มีโปรเจกต์ของ ดิสนีย์ซีไปถ่ายโปรโมทโตเกียวดิสนีย์ซีเนอะแล้วก็กำลังมองหาช่างกล้องคำแรกที่ทักไปทักแชทไปก็คือ สวัสดีค่ะ เกณฑ์จากบริษัท คุณเอกใช่ไหมคะๆ
เป็นทางการสุด
ถูกต้องค่ะ
คือตอนเจอครั้งแรกคืออยู่ในการทำงานทั้งคู่ ก็เลยเป็นการทำงานจริงๆ ไม่ได้มีแบบ ความรู้สึกอะไรเลย เพราะว่า <laughs> เขาก็เป็น ผู้ประสานงาน ตอนนั้นเหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งอะแล้วก็มองเขาเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบตั้งใจทำงานอะไรเงี้ย
ดุไหมคะ
ไม่ดุแต่ว่าจะอ้องๆหน่อย
คืออะไร
แต่เขาทำงานเรียบร้อยมากในตอนนั้นก็ประทับใจนิดว่าเขาทำงานได้เรียบร้อยเป๊ะเหมือนคนญี่ปุ่นเลย
เราก็รู้สึกแบบทำไมพี่เอกไม่ทักเรา
เขาเขินคนสวยเปล่า
อาจจะแบบว่าในทีมตอนนั้นคือมีทั้งแบบว่านางแบบเนอะแล้วก็มี คนญี่ปุ่นที่เป็นคนแบบเจ้าของโปรเจกต์
เป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่ม
ใช่ แล้วเราก็เป็นผู้ประสานงาน ทั้งทีมเป็นผู้หญิงหมด แล้วพี่เอกเป็นผู้ชายคนเดียว ก็อาจจะมีแบบเขินๆอะไรอย่างนี้ ก็เราต้องเป็นฝ่ายทักก่อนแบบพี่เอกหรือเปล่าคะ
เกณฑ์ทักก่อนเลย
ใช่ทักก่อน
ขอให้เจ้าทั้งสองจงครองคู่ ขอให้อยู่ร่วมกันอย่าผันผาย ขอให้มีเงินทองบานแต่งงานสบาย ขอให้มีทายาทหญิงชายหลายๆคน แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
แต่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวพอมีลูกอ่ะจะแบบไม่เหมือนเดิมแน่นอน จากประสบการณ์ตอนนี้คือแบบมันซ่ามาก ครับ
ขอบคุณที่คอยช่วยดิฉันตลอดมา ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะおめでとうございます
1 2 3 ตัวสูงกว่าใครได้เปรียบเลย เอ้า มาสัมภาษณ์กันหน่อยนี่ก่อนเพื่อนเจ้าบ่าวใช่ไหมคะเนี่ยคนนี้
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเราพบกันใหม่ตอนหน้าจะแต่งกับใคร ต่อไปนี้ถ่ายคลิปกับสาวได้ปะ
ไม่ได้
ได้ครับเขาบอกว่าได้
รอยยิ้มของเธอได้สร้างโลกของฉันขึ้นอีกใบเป็นโลกที่มีแค่เธอตลอดไปแม้ใครเข้ามา ก็ไม่อาจเปลี่ยนหัวใจ เพราะฉันมีเธอเป็นโลกทั้งใบ